นะครับผมมาสู่หัวข้อตอนที่ 3 ตอนสุดท้ายของวิชา Research Methodology for Data Science นั่นเองนะฮะในตอนที่ 3 เองจะพูดถึงขั้นตอนหลักในการทำโครงการวิจัยรวมถึงการมาศึกษาตัวงานวิจัยที่เคยทำมาแล้วทางด้านของ Data Science นั่นเองนะฮะก็จะโชว์ตัวอย่างของการทำงานวิจัยทางด้าน Data Science นั่นเองนะฮะ ตัวอย่างที่ 1 คือปี 2011 คือ Building Data Science Term by the DJ Patil นะฮะ งานที่ 2 คือ Next Gen Data Science by Dr. Rachel Schupp นะฮะปี 2013 นะฮะ เรื่องที่ 3 คือ Keep Your Data Science Effort from the Drilling by the Sean Murphy and Mac and Mark Wiseman นะฮะปี 2013 นั่นเองนะฮะ เรื่องที่ 4 คือ What is the Data Science by the Mike Lukit นะฮะปี 2010 นะฮะ เรื่องที่ 5 คือ Introduction to Bayesian Network for the Research and Analytics by the Stefan Kaladi and Dr. Ronel Joffe นะฮะก็คือปี 2013 นะฮะ เรื่องที่ 6 คือ Disruptive Data Science นะฮะ The Eightfold Path of the Data Science by the Kushik นะฮะดาปี 2013 นั่นเอง นะฮะ เรื่องที่ 7 คือ Apply Data Science by Yat นะฮะปี 2014 นะฮะเรื่องที่ 8 Disruptive Data Science โดย Transforming Your the Company with a Data Science Driven Enterprise by the Anika James นะฮะปี 2013 นะฮะเรื่องที่ 9 Insight Data Science Fellow Program นะฮะเรื่องที่ 10 Standing Up a Data Science Group นะฮะเรื่องที่ 11 Driver Analysis and Product Optimization Using the Bayesian Network by the Stefan Candy and Dr. Ronel Jeffrey นะฮะเรื่องที่ 12 National Consortium for the Data Science by Stanley CRT นะฮะ เรื่องที่ 13 From Data Science to the Data Artist by the Jim Say นะฮะเรื่องที่ 14 Data Science Review a Data Driven Guide into the Burgeoning New Field นะฮะเรื่องที่ 15 นะฮะ Why the Enterprise Data Warehouse Project Failed and What to do about it เรื่องที่ 16 Data to Discovery Geometry to Heal to Help by the Stanley C. Havard นะฮะเรื่องที่ 17 Using Data Science to the Reduce Employee Turnover นี่นะฮะนั่นก็คือ 17 เรื่องที่เป็นเรื่องตัวอย่างงานวิจัยทางด้านของ Data Science ที่ค้นพบในตัวของการค้นหาข้อมูลมา นั่นเอง นะฮะ หลักของการทำงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ข้อมูลของตัว Research Methodology for Data Science นะฮะ1คือเลือกหัวข้อที่จะทำงานวิจัย Select a Topic เป็นขั้นตอนแรกของการวิจัย เพื่อจะทำงานวิจัยตามหลักขั้นตอนของ Data Science Process of Research Methodology ในหัวข้อของ Next Generation Scientist นั่นเองนะฮะก็คือหัวข้อที่2นะฮะที่ผมยกตัวอย่างมานะฮะ2ขั้นตอนที่ 2 ก็มาสู่ขั้นตอนของการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้อง หรือการทำ Review Literature นะฮะหลังจากกำหนดเรื่องแล้ว มีการวิจัยแล้วต้องการศึกษาเรื่องใด หัวข้อใด สิ่งที่ตามมาก็คือการมาทำตัว literature review นั่นเองนะฮะก็คือการทำรีวิวตัวหัวข้องานวิจัยที่เกี่ยวข้องต่างๆ เพื่อศึกษาความรู้แนวความคิดทฤษฎีและผลของการวิจัยของงานวิจัยที่ทำมาก่อนแล้วทั้งหมดนั่นเองนะฮะอาจจะหาข้อมูลเพิ่มเติมจากตำราหนังสือหรือวารสารหรืองานวิจัยอื่นๆ มาเสริมแต่งเพิ่มเติมได้นั่นเองนะฮะเพื่อที่จะให้มีวิธีการดำเนินงานที่ได้ผลลัพธ์ตามที่ตั้งวัตถุประสงค์ไว้หรือตามหลักของ Objective นั่นเองนะฮะ3ก็คือขั้นของการออกแบบงานวิจัย Research Design ออกแบบงานวิจัยให้อยู่ในรูปของโครงสร้างหรือที่เรียกว่า Structure นะฮะแนวทางในการดำเนินงานวิจัยนี้นะฮะเพื่อตอบปัญหาวิจัยให้อย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบการวิจัยเป็นกรอบของการวิจัย เป็นการวางแผนงานวิจัย เพื่อสามารถทำให้เกิดตัว Research Proposal นะฮะเป็นการวางรายละเอียดของงานวิจัยให้มีรูปแบบเป็นโครงสร้างตามที่ศึกษาไว้ในการกำหนดหัวข้อ รวมถึงการทำ Literature Review หรือทั้งเป็นขั้นตอนของการทำเรื่องของการทำวัตถุประสงค์ การกำหนด scope งานวิจัยต่างๆ ตามที่กล่าวมาแล้วในตอนที่ 2 กับตอนที่ 1 ก่อนหน้านี้นั่นเองนะฮะ 4. สร้างเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล Inclusion ดำเนินการสร้างตามหลักขั้นตอนต่างๆของมัน เพื่อให้เป็นการศึกษาโดยการใช้การนำเครื่องมือหรือสร้างเครื่องมือในรูปแบบของซอฟต์แวร์ต่างๆ โดยอาศัยผู้เชี่ยวชาญในการมาตรวจสอบตัวเครื่องมือที่นำมาใช้นั่นเองนะฮะเพื่อทำให้เกิดความน่าเชื่อถือในการนำเครื่องมือมาใช้นั่นเองนะฮะ ขั้นตอนของการเตรียมข้อมูลหรือการทำ clean up นะฮะตามหลักของ workflow ก็โชว์ในรูปที่ 2 นั่นเองนะฮะก็จะมีหลักของการนำเอา raw data มาผ่านการทำการ process เพื่อได้ clean data ก่อนที่จะนำไปสู่ขั้นตอนของ storage and management นะฮะรวมไปถึงขั้นตอนของ data analysis นั่นเองนะฮะนั่นก็คือขั้นตอนต่างๆของมันนั่นเองนะฮะ ตัวสุดท้ายขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลในการวิจัยที่เกี่ยวกับ Data Science เองจะสนใจเรื่องของการรวบรวมข้อมูลหรือ Data Collection นะฮะด้วยวิธีการใดๆก็ตามหรือใช้เครื่องมือใดๆก็ตามเพื่อใช้ในการเก็บรวบรวมนะฮะรวมถึงการตัวดูตัวข้อมูลที่นำมาศึกษาหรือการนำมาวิเคราะห์การนำมาวิจัยต่างๆนั่นเองนะฮะ ตามหลักของ Data Science ก็เป็นไปตามหลักของ Data Science Workflow 5 ขั้นตอนที่กล่าวมาแล้วนั่นเองนะฮะ Data Analysis ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่อยู่ในตัว framework ของ Data Science เหมือนกันนะฮะจะใช้หลักของการทำงานใดเพื่อจะทำการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างไรนั่นเองนะฮะก็คือเลือกของการเลือกข้อมูลมาเพื่อนำมาวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆผ่านขั้นตอนของการทำการจัดเก็บข้อมูลการจัดการข้อมูลมาถึงขั้นตอนที่ชื่อว่าการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเอง นะฮะขั้นตอนสุดท้ายก็นำมาเขียนในรูปแบบของรายงาน นะฮะจัดพิมพ์เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ Research Methodology for Data Science นั่นเอง นะฮะอาจจะเป็นขั้นตอนของการแสดงผลข้อมูลขั้นตอนของการสื่อสารข้อมูลก็อยู่ในขั้นตอนที่ 5 ของตัว Framework Workflow ของตัว Data Science นั่นเอง นะฮะ ตรงนี้ก็จะจบเรื่องของตัวตอนที่ 3 แต่ว่าก็จะมีคำถามทบทวนของตัว Research Methodology for Data Science ด้วยก็คือนิยามความหมายของระเบียบวิจัย อธิบายอย่างไร อธิบาย 5 ขั้นตอนของการทำระเบียบวิจัยตามหลักการทำของวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะฮะหรือตัว Workflow ของตัว Data Science นั่นเองนะฮะ แบบฝึกหัด ท้าย 5 ข้อนะฮะก็จะมีตัวเลือกตามนี้นะฮะ1ข้อที่ 1 ข้อที่2นะฮะข้อใดใช้เป็นส่วนประกอบของระเบียบวิธีวิจัยนะฮะข้อใดไม่ใช่นะฮะคุณก็จะดูเอาแล้วคุณก็เลือกเอานะฮะ3ข้อใดไม่ใช่การออกแบบวิจัยนะฮะการสร้างหัวข้อเครื่องมือการวิจัยการเก็บรวบรวมการวิเคราะห์คุณก็เลือกเอามานะฮะใน5ข้อ นั่นเองนะฮะในแบบฝึกหัดตอนท้ายมีทั้งหมด5ข้อนั่นเอง นะฮะ ขอจบการนำเสนอวิชา Research Methodology นะครับผมขอบคุณครับ